สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นการเดินทางของมาดามติ้งจากโตรอนโตกลับไปยังแคลกาลีนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด สี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ลูกสาวได้มอบให้กับมาดามติ้งนะคะ คือมาเป็นตัวอย่าง หรือมาเป็นโมเดลให้ลูกสาวในการศึกษาวิธีการทำฟันหรือว่ารักษาฟันนะคะ ลูกสาวเรียนทันตแพทย์ค่ะ จะจบแล้วค่ะคุณผู้ชม เดือนนี้ก็จะสอบเสร็จแล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้สอบเสร็จแล้วค่ะ คือเดือนมิถุนา เดือนกรกฎาก็จะรับปริญญาแล้วค่ะ ตอนนี้มาดามติ้งก็กำลังเดินทางกลับแคลกาลีนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ พาชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะคะ ชมวิวจากบนเครื่องบิน มองลงมายังตัวเมืองโตรอนโตนะคะ
King from the heart of this planet, African black blood in me. Worldwide, you're gonna hear my name and say this guy got the new era. Feel almost the angel, pass me my Glock, babe. I'ma shoot him in the face day. What?
เวลาของโตรอนโตกับแคลกาลีจะต่างกันนะคะ ที่โตรอนโตจะอยู่ฝั่งตะวันออกของประเทศแคนาดาค่ะ เวลาก็จะเร็วกว่าทางฝั่งแคลกาลีที่อยู่ทางทิศตะวันตก คือฝั่งตะวันตกของแคน อ่า ของแคนาดานะคะ เวลาต่างกันสองชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะคะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้านะคะ บรรยากาศชั้นบนของเมฆนะคะ ความเย็นค่ะคุณผู้ชม มีแอ่งน้ำบนก้อนเมฆด้วยนะคะ มาดามติ้งเห็นเป็นแอ่งน้ำนะคะ หรือว่าความเย็นจัดบนชั้นฟ้านะคะ มาดามติ้งขึ้นเครื่องที่โตรอนโตนะคะ เวลาหกโมงเย็นค่ะ จะไปถึงที่แคลกาลีก็ประมาณสี่ทุ่มนะคะ อย่าลืมนะคะ มาดามติ้งขอฝากด้วยค่ะ ฝากคลิปของมาดามติ้งด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้ง ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม